โอนเงินผิดบัญชีต้องทำยังไง วันนี้ผมมี ห้า ขั้นตอนขอเงินคืน เงินไม่หายได้คืนอย่างแน่นอน เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ คือเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีการโอนเงินผิดบัญชีเหมือนกันนะฮะตอนที่ว่าเข้าไปหน้าตู้ เอ ที เอ็ม อย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่ว่ามีการโอนผ่านแอปพลิเคชันในมือถือหรือที่เรียกกันว่า Mobile Banking นะครับบางคนก็โอนฮะโดยการที่กรอกเลขบัญชีเลย แต่บางคนก็โอนผ่านเบอร์โทรศัพท์หรือที่เราเรียกกันว่าพร้อมเพย์ใช่ไหมฮะ และแน่นอนนะครับว่าบางคนที่อาจจะมีการเบลอครับทำงานเยอะหน่อยนอนน้อย นะฮะโอน ไปให้ผิดคน <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะทั้งจากการกรอกเลขบัญชีผิด หรือว่ากรอกหมายเลขโทรศัพท์ผิดนะฮะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามครับหากว่าเราโอนเงินผิดไปแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงใช่ไหมฮะเราสามารถขอเงินคืนได้หรือไม่ แล้วต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างครับอย่างนี้ห้าขั้นตอนด้วยกันฮะขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับในการที่จะขอเงินคืนกรณีที่ว่าโอนเงินผิดบัญชีครับหนึ่ง รวบรวมหลักฐานการโอนเงินครับไม่ว่าจะเป็นสลิปการโอนเงินทั้งสลิปที่ว่าเป็นกระดาษสลิปที่ว่าเป็นไฟล์รูปภาพ หรือว่าการแคปหน้าจอการโอนเงินกรณีที่ว่าการใช้อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะฮะชื่อ เลขที่บัญชีทั้งของผู้ที่เราโอนไปให้ นะครับและก็ของตัวเราเอง บัตรประชาชนของตัวเองหรือว่าผู้ที่เราโอนไปให้ถ้าเกิดมีนะครับเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ ขั้นตอนที่สองครับรีบติดต่อธนาคารต้นทางเลยครับ เมื่อรู้ว่าตนเองเนี่ยโอนเงินผิดไปบัญชีอื่นนะฮะให้เราเนี่ยรีบติดต่อทางธนาคารต้นทางครับ เพื่อสอบถามขั้นตอนนะฮะในการขอเงินคืน ซึ่งในขั้นตอนนี้ครับทางธนาคารอาจจะมีการขอหลักฐานเพิ่มเติมเช่นใบคำร้องขอตรวจสอบการโอนเงินผิดบัญชีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนรวมทั้งอาจจะขอให้เราเนี่ยไปแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันแล้วนำหลักฐานที่ได้เนี่ยกลับมายังธนาคารเพื่อดำเนินการต่อไป ขั้นตอนที่สามครับธนาคารติดต่อไปยังผู้รับโอนนะครับ เมื่อยื่นหลักฐานตามที่ธนาคารร้องขอแล้วเนี่ยทางธนาคารก็จะมีการติดต่อไปยังผู้รับโอน นะฮะเพื่อขอความยินยอมให้ผู้รับโอนเนี่ยคืนเงินกลับมา เนื่องจากว่าธนาคารไม่มีอำนาจดึงเงินกลับมาเองได้ครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับหากว่าผู้รับโอนเนี่ยยินดีคืนเงิน เมื่อผู้รับโอนคืนเงินให้กับทางธนาคารแล้วครับธนาคารก็จะดำเนินการโอนเงินจำนวนนั้นคืนกลับมาให้แก่เรา และขั้นตอนที่ห้านะครับเพื่อนๆครับหากว่าผู้รับโอนไม่คืนเงินนะฮะ ทำไงก็ไม่ยอมเลยนะครับธนาคารก็ติดต่อไม่ได้ด้วย ผู้โอนก็จะต้องแจ้งความดำเนินคดีกับผู้รับโอนเพื่อที่จะดำเนินการอายัดบัญชีและเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป นะครับนี่คือห้าขั้นตอนง่ายๆนะฮะเพื่อนๆเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ว่าใครเคยเกิดปัญหาโอนเงินผิดบัญชีและใช้วิธีการไหนนะถึงขั้นตอนไหนบ้างนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆเองนะฮะ กดติดตามกันได้นะครับผมจะทำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ นะการเตือนภัยประชาชนข่าวสารอะไรต่างๆนะมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอยากให้ติดตามกันเพราะคุณดูแล้วเนี่ยคุณอาจจะปลอดภัยกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ